ในความมาของวันนี้ เราจะได้กล่าวปิดสู่พิธี ก็พระ
พระเยอะมากพระเยอะมากเลย
การพิธี พิธีพิธีในลำดับต่อไป
งานงาน
ซึ่งในด้านของทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการพระ
หลายร้อยองค์ เพียบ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 
ที่ได้รับพระราชทาน และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย ก็ได้นำวางประตูในการพิธี
ทั้งพระทั้งคนเอาเต็มเลย
ซึ่งแห่งของคณะที่เราก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนา อาจจะได้แล้วคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย
ไหนเนาะพระก็ได้
ไปมาได้ยุดตนตัวเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
เดินเพ่นพ่านละพระ พระก็ได้โอ้ย
เข้ามานั่งบริเวณในประรามสามเส้นนะครับ
เห็นเพิ่นผ่าน กินอิ่มแล้วทีเนี่ยเอ้ย
สำหรับพระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่เคารพทุกรูป
ฮ้อนไม่ไหวดอก ฮ้อน
ที่ได้เดินทางมาร่วมชมพระการล้างตา เอาสรีระร่าง ของหลวงพ่อ
นี่เขามีอาหารให้กินได้ลงเตลงเต
อาศิโววันนี้
ลงเตนะคะลงเตนะคะ
ขอนิมนต์การนิมนต์เข้ามาสู่ใน บริเวณศาลาการประเรียนทางด้าน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทิศเหนือนะครับ ซึ่งขณะนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคุณพระพุทธญาณมุนี
นู่นเขาเสียจะเขาลงศพนู่นน่ะ
หลวงพ่อเจ้าคณะแต่วัดเชียงรายวัดพระธาตุผาเงาได้เดินทางมาถึงแล้ว แต่วันนี้ทางคณะศรัทธาวัดบันเซลของเรา ก็ยังได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูสุนทรประภากร รอง
อืม เดี๋ยวขอขอฝรั่งเดี๋ยวเด้อ ฝรั่งไปกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ กินฝรั่งกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับ <laughs> หาฝรั่งกินละ กินฝรั่งกินฝรั่งนะครับ ไอ้บอกกินเขากินอยู่ผู้เดียวละ อืมขวาขวาเอาละขวาไม่กินเอาอิ่มแล้ว ไปไหนแล้วพ่อใหญ่ โอ้ยถ้าไปหนาวัดถ้าบ่ไปหรอกหลังวัดอ่ะ ฮะ เราไปหนาวัด <laughs>
นี่เห็นเจ้าหน่อยบอก
เรามาหลังวัดก็จะไปหน้าวัด ไปมักหน้าวัด ไปมักหน้าวัดก็บ่มากหลังวัดไปดอกหลังวัดไปทำไมหลังวัด โอ้ยฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะโอ้ ฮ้อน นู่นน่ะศพอยู่ข้างบนน่ะ บาด ศพด้วยน่ะศพอยู่ข้างบนด้วยน่ะ อืมนี่เขาทำ นี่ศพมันอยู่ข้างบนน่ะ ไม่ได้หยิบเนาะ ไม่ได้หยิบเพิ่นน่ะอืม คนนึงก็ไปแล้ว เบิ่งเบิ่งเพิ่น วิธีวิธีทำเขา โอเคเด้อโอ้ฮ้อน
พอมาฮับเจ้านาย
ฮ้อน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  เดี๋ยวเขามาหับคุณท่านคุณท่าน เอาไว้ตังนอก โอ้ยฮ้อนเนาะกลับบ้านก่อนบ่ <laughs>
ขณะนี้ทางฝ่ายพิธีการ จะได้ทดสอบ การการเจ้าหน้าที่ ที่จะได้เป็น